เคลมสินไหมยังไง ให้บริษัทประกันไม่กล้าต่อรองแม้แต่บาทเดียว เพื่อนๆคะ 7 EP นับจากนี้ไปเป็นเรื่องจริงที่ครูเอ๋ทำเคลมให้กับน้องชาย น้องชายขี่มอเตอร์ไซค์โดนรถเก๋งเลี้ยวตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด ครูเอ๋ทำเคลมให้ในชนิดแบบที่ว่าบริษัทประกันไม่กล้าที่จะต่อรองแม้แต่บาทเดียว รวมจำนวนเงินสินไหมที่เคลมในครั้งนี้ 211,400 บาท ซึ่งยังไม่รวมกับค่ารักษาพยาบาลอีก 400,000 กว่าบาทค่ะ เริ่มตั้งแต่เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย เราจะทำยังไงไม่ให้เสียเปรียบคู่กรณี และรู้ไหมคำถามแรกเมื่อคนเจ็บถึงโรงพยาบาล เราจะเจอกับคำถามอะไร อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ การชี้ถูกผิดของร้อยเวรนั้นมีความสำคัญยังไง และเปลี่ยนชีวิตคนได้อย่างไร ค่ารักษาพยาบาลที่มีอยู่นั้นหากไม่เพียงพอจะทำยังไง และหลายคนที่พลาดทำบางอย่างไป ทั้งๆที่ตัวเองยังรักษาไม่แล้วเสร็จ รถที่ชนเสียหายหนักชนิดที่อู่ส่ายหน้า เราจะทำเคลมยังไง และเรื่องสำคัญที่หลายคนทำเงินหล่นหายไป เพราะไม่รู้ว่ามันเคลมได้ รวมถึงความลับที่ทำให้บริษัทประกันไม่กล้าที่จะต่อรองคุณ เพื่อนๆคะ ความลับทั้งหมดนี้เปิดเผยที่นี่อย่างหมดเปลือก ขอให้เพื่อนๆกดติดตามไว้ เพราะถ้าคุณพลาดบอกเลยว่าเราจะเสียดายที่ไม่รู้